ทุกคน <laughs> หมามันเล่นกัน เห็นไหมคะข้างหน้าเป็นทะเลหมอกนะคะทุกคน อยากจะไปยืนใกล้ๆเนาะ นี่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  <laughs>
C'est chaud, il l'a fait, Roscoe.
Action <laughs> หมาชื่ออะไรอ่ะเอออีซาเป็นก็มอง
Roscoe et Mambo.
มังโก้ แล้วเกนรถเซมังโก้เออคนนู้นเออตัวนู้นอันนี้เลสโก้ฮะ ฮะ คอสโก้ ฮะฮะ ฮะ หมาไปเล่นฟิตเนส
Assis. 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 Assis.
กับลีโอกับยันกับแฟนยันกับเพื่อนนะคะพาหมามาเดินแม่ก็เลยขอมาเดินด้วยนะคะทุกคน ห้ามทะเลาะกัน มันเล่นกัน ชอบให้โยนไม้ให้ไล่ตะครับตะคุบ คิดถึงบรรยากาศบนภูเขาเลยนะคะทุกคน คิดถึง คิดถึงใครบางคน นี่ก็เป็น ฟาร์มงัวนะคะทุกคน หน้าร้อนเราก็ จะเห็นงัวนะคะเป็น ฟาร์มงัวนมนะคะทุกคน หน้าร้อนก็จะมีหญ้าเนาะ มีงัวออก ออกกินหญ้าเนาะ ฟาร์มงัว
Ici.
Il est manqué bien.
Oui. Tu peux les rattacher?
Non, il n'y a pas de panneau encore. Il revient bien avec tes friandises.
Elle, il les aime bien, tu les veux la photo?
C'est lesquelles? Je vais reconnaître.
Ah, je vais aller trouver Fresco.
อ่ะป้อนแม่สิลูก
C'est bon?
ไม่ ไม่คือ ไม่คือ หิวไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
Ouais, moi non plus.
เอาไว้ เอาแฟนกวางแฟนมองเท่เพ่
Euh, bah, ça dépend à quelle heure on rentre. Parce que nous, on a un truc euh, en fin de journée.
อ่ะ alors c'est toi.
En ville, on va voir un spectacle.
Ah.
Mais si on rentre pas trop tard, on peut.
Les poulets à la maison, poisson, des œufs. มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันก็น่ากลัววิ่งนะ ลื่นล้มปากแตกนะ โอ้เมื่อกี้ยันเกือบล้ม ตรงนี้มันก็จะลื่นๆนะคะทุกคน มันก็จะลื่นๆ
Pas trop souvent parce qu'il réagit un peu.
Let's go หิว น้ำ ละ
Ah oui, c'est vrai. Ouais, ouais, ouais.
กินหิมะมันหิวน้ำหมาคนก็หิว นี่ไม่ได้เอาน้ำมาลูกชายเอาน้ำชามา เราก็ดีใจนะ ได้เห็น ได้เห็นแดดนะคะทุกคน วันนี้มาเดิน หิมะ กับลูก มีแรงมีแสงแดด มีพลัง เสื้อตัวนี้อุ่นมาก โอเค ฮะพระเอก
Elle est bien imprimée, là.
Elle fait neuf,
À quoi comme oreille là?
elle est
Là, ouais, mais après, si tu veux.
à partir de maintenant.
Ah, ça serait neuf.
Non, mais.
อ่ะ แต่ว่าลัตเบีย แต่ฟูฟูฟู
Bien, et puis comme ça, on suit des piquets.
Mais si c'est le coup de la ferme, il y en avait un.
โอ้ย เชอะแฉะเปียกหมดเลย
On en arrière.
หมามันหยอกนะคะมันทุ่มพี่นีล้มลงไปเลย มันกระโดดแรงมันเยอะนะหมาเนาะ เด็กๆก็บอกเดินอีก ครึ่งชั่วโมงแม่ไหวไหม เดินประมาณ สองชั่วโมงนะคะทุกคน โอ้คันเนอร์ตอมเบ ยันลื่นหมามันชน Tu fais attention lui อ่ะ
Faut pas marcher ici, hein. Attends, on marche au milieu. Au milieu, ouais.
ถนนก็ลื่นหมาก็ดื้อ หมาชน
C'est difficile, hein. On marche au milieu.
ฮะ เดินกลางๆนะเลโอบอกแม่ เดินกลางๆทางนี้มันลื่น หมาวิ่งทุ่มแป๊บเดียว บรรยากาศนะทุกคน เดี๋ยวพี่นี่ ขอจบคลิปนี้ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะก็จะมีหลาย วิดีโอหน่อยเนาะ เพราะว่า เขา รีบทำเวลานะคะทุกคน เดิน เพราะว่าเดี๋ยว ตอนช่วงบ่าย ลูกชายเขามี ช่วงเย็นนะ เขามี การสัมมนา งานของเขานะทุกคน สัมมนาไปพูดไปคุยไป สัมมนางานนะคะทุกคน เฮ้ย พบกันคลิปหน้า พี่เหนื่อยแล้ว วิ่งตามเด็กเหนื่อยมา